ไม่ได้ต่อใจอยากนะแค่ไม่พอใจง่ายนะไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจเธอยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้เมื่อมีเธอมาคุยมาทักเมื่อลูกศรปิดตรงมาปักหัวใจสเปคฉันแบบไหน แบบนี้ ตอบใครได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจตามหา เจอคนเดียวฟินเลย บอกตรงรักถึงเลย อยากพูดทุกคนเลย ว่าพบเจอของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงนี้มองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่มองหน้าเธอหน้าเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร สเปคฉันแบบไหน พอรู้แล้วแบบนี้ ตอบใครได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจตามหา เจอคนเดียวฟินเลย บอกตรงรักฉันเลย อยากพูดทุกคนเลย ว่าพบเจอของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงนี้มองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่ต้องหน้าเธอหน้าเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
โอ้ ดูท่าแรกเขาสิคะ
เขาเตรียมพร้อมขนาดนี้เลยค่ะท่านผู้ชม อ่ะ ถ้าพร้อมขนาดนี้แล้วก็ไปพบกับเขาเลยค่ะ
แมลงตัวนั้นนะตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว มันแรงไม่เหมือนนะมนุษย์มนุษย์หลายใจพอเราไปรักแล้วเราไม่รู้ แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว มันแรงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์หลายใจพอเราไป รักแล้วเราเวียนหัว ได้ที่สิ ได้ที่สิได้ที่สิได้ที่สิคือ ดูสิ แหลมไพลิแหลมไพลิแหลมไพลิคือ ที่ไทย สิคาดิสิคาดิสิคาดิคือ จักรยาน จิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำคือก าดิโฟวิติโฟวิติโฟวิติคือ คูลิติคูลิติคูลิติคือ โยโย่ โนโตเนติกโนโตเนติกโนโตเนติกคือ วนวนวน กาลบินกาลบินกาลบินคือ รถไฟ มันแรงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว มันแรงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์ลายใจพอเราไปรักแล้วเราไม่หัวมันแรงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัวมันแรงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์ลายใจพอเราไปรักแล้วเราไม่หัว
แต่จะอยู่ที่ตรงไหน ก็ไม่เคยมีใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในแต่ยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ ว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างหัวใจที่ฉันเป็นเลือกเธอก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแตกต่างเหมือนกันว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างหัวใจที่ฉันเป็นเลือกเธอก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแตกต่างเหมือนกัน ไอ้เป็นมือที่เธอมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่อยากเลวไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แค่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่อยากเลวแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่ใจทำไงเมื่อเธอหัวใจ รักเธอ ฉันไม่ได้อยากเลวไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แค่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากเลวแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่ใจทำไงเมื่อเธอหั วันเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน เจอรีบมาใจกลัวมันไม่ดีไม่งาม
ก็เลยได้บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอว่าเธอเอาทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทร เสียงรอสายแบบแบบแบบมาให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้ แต่คงอาจไม่รู้หากเธอรู้ที่เรามีมือดีส่งไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจและใจให้มีไว้ก่อนและดี
บอกบอกว่า
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้
ลุกขึ้นมาเต้นเลย
เอาลุกขึ้นมา
เอาลุกขึ้นมา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแปะแปะแปะว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแต่เบอร์โทรโอ้โห
อ้าว
ขอบคุณครั
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
บ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ยัง
ยังไง
ยัง ยัง ยังไม่กินอีก
อะไรครับ
<laughs>
โอ้โห
แล้วดีแล้ว
นะนะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะแน่นอนครับเรายังมีผลงานเพลงเพราะๆมาให้ฟังกันอีกตั้งเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ใช่แล้วครับโอ้โหน่ารักมาก
เลยนะครับมาแล้วตุ๊กตาหมีขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะพี่เต้พี่เต้พี่เต้เป็นชาวร็อกนะครับ
ฮะ ผมรักหมีอ่ะ
ผมรักพี่โอ้โอเค โอเคครับจบเลย
มาแล้วลูกติดลูกติดลูกติดหน้าบ้านมาแล้ว
อ๋อ
เนี่ยไอ้ไอ้หมีพวกเนี้ยเดี๋ยวเอากลับไปให้เชอ
ครับ
มากันทั่วหน้าเลยนะคะ
ตาเล่นให้หมดเลย
แหมน่ารักกันจริงเชียว
อ่ะ นะครับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่จบในเท่านี้แน่นอนนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ฮะ
ขอบคุณครับผม
ครับ น่ารักมาก
นะ
แหม่
อาริ
เป็น
นะครับ
โต
ช่วง
ตอนนี้เราก็ครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเรามีผลงานเพลงเพราะๆนะครับจากอัลบั้ม ten Years of Love มาให้ฟังกัน
ใช่
ใช่
ด้วย
พูดถึง ten years of love พี่เต้
แล้วค่ะ
ten Years of Love
ten years of love
yeah
เออต้องสำเนียงแบบ
อ่า
นี้
you know you know you know
รอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ten Years of Love
ล้อเล่น
ภาษาภาษาบ้านเกิดเริ่มมาแล้ว
ไม่ พูดถึงอันนี้ครับ เราต้องพูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่จริงไหมครับ
ครับผม ครับ
คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้นะฮะ ten years of love the Star in Concert นะครับสำหรับใครนะฮะที่มีบัตรแล้วขอเสียงดังๆรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ โอ้มีบัตรกันทุกคนเลยนะคะ
โอ้ถ้ามีบัตรทุกคนแล้วแต่ก็ยังต้องฝากอยู่
บัตรอะไร บัตรคอนเสิร์ตใช่ไหมเดี๋ยว
พี่เต้อยู่ไหนอ๋อพี่
บัตรคอนเสิร์ตหรือบัตรจอดรถอยู่นี่บัตรคอนเสิร์ตหรือบัตรจอดรถ
บัตร
บัตร
คอนเสิร์ต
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 นี่ในบัตรคอนเสิร์ตครับสำหรับใครที่แบบว่าเมื่อกี้มีคนกรี๊ดแต่คนข้างๆบอกว่าเฮ้ยเขายังไม่มีเลยทำยังไงฮะไทยทิคเก็ตเมเจอร์มีขายครับ
ครับ จ้ะ อ่า ทำไงอ่ะ
ไปซื้อสิคะโห
เออ
ครับผมก็สามารถซื้อบัตรได้แล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับคอนเสิร์ตจะมีวันที่
นะ ครับ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับ
ครับเล่นไม่ไกลไม่ไกลฮะแถวๆนี้เอง
อ่าใช่
เดี๋ยวนะครับขอโทษนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือเดี๋ยวนะพี่ตั้มเป็นไรครับทำไมดูไม่พูดไม่จาเลยครับปกติจะแบบว่า
อ้าวพี่ต้อมเป็นไรอ่ะ
เป็นไรเป็นไรพี่เป็นไร
แป๊บนึง
นั่นดิ
ขออยู่เงียบๆคนเดียวแป๊บนึง
เป็นเป็นเป็นไรแล้วนี่
ยี่ห้าแล้ว
พอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูเหงื่อท่วมตัวท่วมหัวเชียว
โอ้ดูไงครับดูไง
เดี๋ยว ผมมีผมมีเรื่องของพี่ตั้มหนึ่งเรื่อง
เมื่อกี้
เรื่องอะไรครับพี่แต่
ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะ
เพิ่งคลอดลูกมาไม่ใช่เหรอภรรยาคุณ
นะ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง
เนี่ยฮะ
เฮ้ยพูดเรื่องลูกเรื่องเลิกเลย
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ทำไมทำไม
รู้จักบอยปกรณ์ป่ะ
โอ้
ผมผมเอามาเลี้ยง
อ๋อ
เออ
ฮัลโหลครับพี่ตุ่นพี่ตุ่นพี่
เออเออเออ
พอเลยพี่ตั้ม
โอเค โอเคโอเคโอเคสมานฉันท์
โอเคนะโอเคโอเค ประมาณนั้นฉัน
นี่พูดถึงลูกใช่ไหมครับมีครอบครัวใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
ก็ต้องซื้อบ้านครับ
ครับ
อ่าซื้อบ้านนะเราอยู่ที่
ใช่
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนดีเอาที่ไหน
นี่นะฮะ ที่ไหนแล้วครับ Property Perfect ที่นี่ครับ
อ๋อ
ที่นี่ครับ
ที่นี่เหรอครับ
นะ
ครับผม
วิวก็ดีใช่
ใช่
ใช่
ทะเลสาบก็ใหญ่
ใช่
ใช่
บ้านก็สวย
ใช่
ใช่พนักงานก็สวย
ใช่เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเก็บเก็บความเป็นส่วนตัวนิดนึง
หลังไมค์พี่หลังไมค์
ครับผมก็เนี่ยจะบอกว่าที่นี่นะฮะวันนี้เรามีโอกาสมายืนตรงนี้นะฮะก็เพราะว่า Property Perfect ครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้เราอยู่ที่บ้านแห่งนี้นะฮะเราถึงระยะเวลาสามเดือนด้วยกันตอนเราแข่งนะฮะผมก็รู้สึกดีใจมากวันนี้นะฮะเราก็เลยถือโอกาสตรงนี้มาขอบคุณนะครับผมพี่ๆทุกๆคนแล้วก็เพื่อนบ้านของเราทุกๆคนที่อยู่แถวนี้ครับขอบคุณมากเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
และผมก็อยากจะมอบเพลงนี้ให้กับ Property Perfect ครับรักของฉันนั้นคือเธอครับ
ครับ ครับผม ไปฟังกันเลยครับ